สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีทุกคนเด้อจ้าเด้อ มาแม่มือ <laughs> หนาวหลายพี่น้อง มาใส่ตั้งแต่เสียตัวนี้แท้ไม่ใช่นี่แม่หนาวพี่น้องหนาว อากาศหนาวหนาวทุกคนเบิ่ง มืดตึ๊บมาเป็นมาเป็นสองอาทิตย์กว่าแล้วจ้ะทุกคน อากาศ มืด เทิงลมเทิงหิมะพี่น้อง เทิงลมเทิงหิมะ แม่หอมก็เลยอยู่สภาพนี้แม่หอมมันแม่หอมมัน บ่ออกบ้านเลยจ้ะทุกคน มาบ่เว้าหลายยายห้างมื้อนี้แม่หอมสิพาเฮ็ดหยังวะเตี้ย กินคือเก่าพี่น้องจะบ่กินก็จักสิเฮ็ดอีหยังบ่มีหม้องสิไปบ่มีหม้องสิบ่มีหม้องสิ มีคลิปเลยจ้ะทุกคน แม่หอมก็สิมายำเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้แม่หอมสิยำจ้ะทุกคน ปลาหมึกแล้วก็ ลูกชิ้นเต้าหู้อิหยังก็ว่าไปเนาะจ้ะเนาะแล้วก็แล้วก็หมูสับพี่น้องหมูสับ นี่หมูสับ นี่แม่หอมก็มีหมูสับเนาะแม่หอมก็แม่หอมก็อุไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะแล้วแม่หอมก็มีผักนี่จ้ะแม่หอมก็มีวุ้นเส้นนะจ้ะทุกคน มีวุ้นเส้นมีผักแต่แม่หอมแช่แม่หอมแช่เบกกิ้งโซดาไว้พี่น้องแม่หอมแช่เบกกิ้งโซดาไว้แม่หอมก็แช่ไว้ประมาณจัก คือสิเป็นครึ่งชั่วโมงเลยจ้ะถ้าทุกคน เนี่ยแม่หอมแช่น้ำเย็นๆไว้ บัดนี้แม่หอมก็ก็มี อันมะเขือเทศเพิ่นตาเรากำลังไปซื้อให้พี่น้องมะเขือเทศใหญ่ อันนี้แม่นมะเขือเทศน้อยแม่หอมก็มาแช่เบกกิ้งโซดาไว้กับหัวหอมเนาะจ้ะเนาะหัวหอมเราต้องผ่าผ่า ไอ้ในนี่ก็มี น้ำส้มแล้วก็เกลือเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็เบกกิ้งโซดา ช้อนพูนๆกาแฟพี่น้องเบกกิ้งโซดานะแม่หอมก็มาผ่า อ่าเพราะว่าแม่หอมสิกินผักดิบนะพี่น้องอ่าแม่หอมก็แช่ไว้เนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ก็มีสลัดนี่จ้ะทุกคนเบิ่งมีสลัด สลัดก็มีสลัดนี่แม่หอมก็แช่ไว้แม่หอมก็สิเอาออกจากน้ำแม่หอมก็สิล้างมันซะก่อนเนาะอันนี้แม่หอมแช่ไว้ประมาณจัก ว่ามันสี่สิบกว่านาทีเหรอพี่น้องว่ามันกลายครึ่งชั่วโมงอยู่แม่หอมก็สิเทน้ำออก แม่หอมก็สิเปิดน้ำเย็นๆใส่อีกไหม เปิดน้ำเย็นๆใส่ไว้แม่หอมก็วุ้นเส้นถุงน้อยนึงจ้ะทุกคนวุ้นเส้นแม่หอมก็แช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้ว น้ำนี่เย็นๆเลยนี่พี่น้องน้ำเย็นๆ เฮาสิกินผักดิบกินกับสลัดเอ่อกินกับอันยำนะพี่น้อง เฮาก็ต้องแช่ไว้แช่ไว้โดนๆแม่หอมก็แช่ไว้จังซี่ล่ะจ้ะ บัดนี้จักหน่อยก็ตาเราเอาอัน ไอ้ หยังก็บักเขือเครือใหญ่แหมจ้ะทุกคน ที่แรกแม่หอมว่าสิใส่บักเขือเคียน้อยเด้ วันนี้ก็เลยเว้าสู่ตาฟังตาแล้วเลย ออกไปอั่นซื้ออีกเที่ยหนึ่งไปสองเที่ยแล้วมื้อนี้ <laughs> ทั้งไปทั้งหน้างอล่ะพี่น้องแต่ว่าแต่ว่าหน้างอก็ต้องไปอะนะ คืนบ่ได้เออถนนก็แฮ่งมื่นพี่น้อง คืนบ่ได้คืนเมียบ่ได้ บ่อยากไปก็ต้องไป ตั้งแต่ไปซื้อเบียร์ก็ยังไปซื้อได้แม่นบ่ ไปซื้อบักเขือเทศให้เมียซื่อๆไปบ่ได้แม่หอมก็สิงึดล่ะบัดทีนี้แม่หอมลืมลืมบอกเลาเที่ยเดียวนะเจ้าคือบ่บอกข้อยเที่ยเดียวแล้ววะข้อยก็ลืมเนาะซั่นน่ะคนเรามันมีลืมได้เนาะเออเว้าพื้นผัวอีกแล้ว วันนี้แม่หอมก็สิแช่น้ำเย็นๆไว้นี่เนาะจ้ะเนาะแช่น้ำเย็นๆไว้นี่แม่หอมก็จั่งสิมาล้างใส่ถ้วย ถ้วยนี้จ้ะทุกคน แช่น้ำเย็นให้น้ำเกลือน้ำส้มเบกกิ้งโซดาเราออกอีกก่อนบัดบัดแม่หอมสิเอาขึ้นแม่หอมก็สิเปิดน้ำเย็นๆใส่อีกแล้วก็เอาขึ้นอ่าแล้วก็ยกผักขึ้นจากอันนี้โอ้ก็เว้าไปผู้ใดก็สิเฮ็ดคือกันล่ะสิว่าเนาะแม่น้องพี่น้องเนาะแม่หอมก็สิมาตำน้ำจิ้ม ยำจ้ะพี่น้อง ตำน้ำจิ้มยำ ใส่บักพริกแบบอลังการงานสร้างอันแม่หอมกะสิใส่น้ำตาลปี๊บเนาะจ้ะเนาะใส่น้ำตาลปี๊บเพราะว่าหยัง แม่หอมกะสิคันเฮ็ดกับข้าวแม่หอมก็สิใส่น้ำตาลเป็นหลักเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแม่หอมกะ ชูรสผงเอ่อผงนัวแม่หอมก็ใส่จ้ะพี่น้องก็ใส่คือเก่าแต่ว่าแม่หอมก็สิใส่น้อยกว่าน้ำตาลเนาะแม่นบ่เพิ่มความหวานเพิ่มความหวานเฒ่าแล้วต้องเพิ่มความหวาน <laughs> เว้าไปเนาะพี่น้องเนาะเออก็เว้าไปจักสิเว้าอีหยังเว้าซุมื้อซุเว็นหลายจักเอาแนวใดมาเว้าซุมื้อซุเว็นเว้ามาสามปีสี่ปีแล้วพี่น้องเออ เว้าไปเว้ามาเว้าอยู่นี่ล่ะอืมจักว่าเอาคำเว้ามาแต่ไส บัดนี้ก็มีน้ำชาเย็นๆมื้อเช้านี่ก็กินไข่ ลวกไข่มักย่องหลาย ไข่ลวกพี่น้องเออเพิ่มพลัง อันบัดนี้กินสองหน่วยแล้วยังอยู่หน่วยหนึ่งพี่น้อง ลวกไข่แม่หอมสิกินไข่ยามมื้อเช้าน่ะพี่น้องตามแม่หอมว่ายามมื้อเช้าก็กาแฟแล้วก็คอลลาเจนแล้วก็เออตามเรียงตามเล่าไปแม่หอมก็สิหั่นน้ำตาลใส่เนาะจ้ะเนาะ น้ำตาลนี่แม่หอมก็ ใส่แต่ว่าแม่หอมก็สิบ่ก็สิบ่ค่อยซดน้ำน่ะพี่น้องเราก็กินแต่ตอนเอานะเออมันก็ผสมผสานอยู่ในหั้นล่ะจ้ะทุกคน อันนี้แม่หอมก็สิเฮ็ดน้ำยำเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดน้ำยำน้ำยำบางคนเพิ่นก็สิใส่ไอ้ซอสมะเขือเทศอิหยังก็ว่าไปแต่แม่หอมบ่ใส่ดอกพี่น้องแม่หอมใส่มะเขือเทศใหญ่โลดจั่งซี้นะแม่หอมก็ใส่น้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ ก็สิน้ำตาลทรายจักหน่อยตำใส่พริกนี่เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ แม่หอมก็บ่ใส่เห็นบ่น้ำตาลทราย เฮ็ดแนวกินสิล่ะจ้ะทุกคนเฮ็ดซุมื้อ เว้าเรื่องกินเฮาก็ต้องกินซุมื้อแม่นบ่พี่น้อง จักหน่อยแม่หอมสิพาปลูกผักพี่น้องจักหน่อยแม่หอมสิพาปลูกผักนอกบ้านปีนี้สิเก็บผักไว้หลายๆปีนี้แม่หอมก็เก็บต้นหอมก็อัดช่องฟรีซไว้แล้วก็เก็บต้นหอมผักชีเนาะจ้ะเนาะอัดช่องฟรีซไว้ ปีกายนี่วันต่อไปกันยังอยู่ในหันยามแม่หอมต้มน้ำซุปน้ำหยังแม่หอมก็โยกเทิง อันเบิดถุงละใส่โลดแต่ทุกคนเฮาสิปล่อยให้มันถ้าเฮาสิปล่อยให้มันละลายมันเละพี่น้องเฮาต้องเอาออกมาเย็นๆแล้วเอาใส่น้ำซุปเลยแต่ว่าใส่นี่แม่หอมบ่ใส่เด้แม่หอมสิใส่แต่หอมหัวแหล่ เพราะว่าหยังมันบ่มีพี่น้องค่ะถ้าสิไปเอาอันนี้มายองๆใส่ในคันเฮาออกจากช่องฟรีซมันสินิ่มโลดแม่นบ่พี่น้องแม่หอมก็สิได้สิใส่แต่หัวหอมเฮามีอันใดเฮาก็เฮ็ดไปแนวนั้นเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่ต้องไปไอ้ลีลาอิหยังให้มันมากมายเนาะจ้ะทุกคนเนาะเดี๋ยวแม่หอมขอตำน้ำจิ้มก่อนเด้อจ้ะเด้อแล้วมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะแม่หอมก็ บักนาวนี่เปลือกเปลือกมันนี่เฮาก็ต้องเฮาแช่น้ำไว้เนาะจ้ะเนาะแม่หอมก็แช่น้ำแม่หอมล้างเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็สิมาเฮ็ดน้ำยำแม่หอมก็สิใส่นาว นี่เห็นบ่แม่หอมทามะเขือเทศน้ำตาอยู่จ้ะพี่น้อง กับไอ้หัวหอม แม่หอมก็สิเอาขยะใส่นี่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือ <laughs> นี่แม่หอมก็สิบีบใส่นี่เลยใส่น้ำยำเฮาจ้ะทุกคน <laughs> อยากหัวตา ตาตาแม่หอมให้เราไปซื้ออันนั้นแล้ว ให้เราไปซื้อมะเขือเทศ หัวฟัดหัวแฟงไปพี่น้อง <laughs> เราไปหาตะกลับมานะ เราไปหาตะกลับมาไปแม่หอมใส่แล้วอีกแล้วศูนย์ <laughs> ศูนย์ก็สร้างแล้ว แม่หอมก็โน่สนโน่แค่เลยพี่น้องว่าแต่ข่อยได้มาเป็นบ่ เออสิใส่น้ำปลาจ้ะเนาะทุกคนเนาะแม่หอมก็ห้องโคก เพื่อนบ้านผัวน้อยแม่หอมอยู่ข้างล่าง <laughs> เว้าไปเนาะจ้ะทุกคนเนาะเออ เสียง เสียงตึมๆมากเลยพี่น้อง โรเมลิสนินมัน
Jag vet.
โอ้ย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 ไปพูดจากันซะแล้วอ่ะ มึงเนี่ยให้ไปซื้อพี่น้อง สูสูทูมาโอ้ยะได้ฮอดนี่
Jag vet.
ได้ฮอดบักกะแตง ง่ายไปซื้อ พี่นะ
Jag vet jag vad ni vill ha.
ยะ ยายถั่วนะดูแม่ ลิแม่ลิส
Jag har ont i, ont i.
นินโอซูซุนมายูนทักโอ้
Ont i bein, ont i hodet, ont jag blir.
ย ยาอีกสันวิคูนมาเซอโอ ยากเลยบ่อยากไปก็ต้องไปพี่น้องบ่ไปบ่ได้บ่ไปบ่ไปบ่ได้บ่ไปของขึ้น <laughs> มันมีความสิล้างเนาะจ้ะเนาะ อันนี้แม่หอมกะทิ แม่หอม <laughs> เดี๋ยวแม่หอมขอแม่หอมกินดีดีได้กินหัวหอมเนี่ยพี่น้องกินหัวหอมเนี่ยแม่หอมกินดีดีเออ บักนาวนี่แม่หอมยามมื้อเช้าแม่หอมกินน้ำอุ่นๆพี่น้องน้ำอุ่นๆแล้วบัดนี้แม่หอมฝานบางๆบางๆบางๆใส่น้ำอุ่นๆพี่น้องกินยามมื้อเช้าล้าง สารพิษอิหยังก็ว่าไปเนาะเอ้ยเนาะเออก็เว้าไปตามเรื่องตามราวไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย นี่แม่หอมก็สิหั่นใส่ยำเด้นี่นี่แม่หอมก็สิหั่นใส่ยำเนาะจ้ะเนาะ กินยำแซ่บๆกับแม่หอมเด้อจ้ะเด้อ เพื่อนใหม่แม่หอมก็แม่หอมมันไปเล่นนำหมู่แม่หอมก็บ่ได้คอมเมนต์อิหยังมากมายเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแม่หอมก็อ่านบ่ได้เขียนบ่ได้เนาะจ้ะเนาะคันแม่หอมเว้าไปคันมันผิดจั่งซี้ก็แม่หอมก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อแม่หอมก็สิส่งเอ่อเอ่อ อันไปแต่แม่หอม <laughs> แม่หอมให้ใจทุกคนจ้ะแต่ว่า โอเคจ้ะเฮามาเฮ็ดยำกัน แม่หอมก็สิหั่นหัวหอมเนาะจ้ะเนาะหัวหอมแม่หอมมักหัวหอมใส่หลายๆเด้อจ้ะทุกคน มันแพงแพงเด้อทุกคนแพงเฮาก็ได้กินคือเก่าเพราะว่านี่เห็นว่าอัน ที่แม่หอมกินบ่เบิดแม่หอมก็มาหั่นแปะใส่ นั่นเนาะจ้ะเนาะ ที่แรกแม่หอมว่าสิตำมันว่าสิเฮ็ดข้าวมันไก่เด้พี่น้อง อันนี้แม่หอมก็เลย เปลี่ยนมาเฮ็ดยำเปลี่ยนมาเฮ็ดยำอะนะ อากาศหนาวๆนะจ๊ะเนาะทุกคนเนาะแม่หอมก็ แม่หอมก็ใส่น้ำปลาในนี้ก็มีกระเทียมเนาะจ้ะเนาะกระเทียมแล้วก็น้ำตาลแล้วก็ อ่า บักพริกเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็เฮ็ดน้ำยำนะจ๊ะทุกคน เฮ็ดรสที่เฮามักล่ะพี่น้องรสที่เฮามักอะล่ะเฮามักรสใดเฮาก็เฮ็ดรสนั้นล่ะจ้ะทุกคนแต่แม่หอมก็สิเน้นทางเครื่องเนาะจ้ะเนาะ เน้นทางเครื่องเน้น ทางนี้แม่หอมก็สิหั่นผักแต่ว่าต้นหอมก็บ่มีดอกจ้ะพี่น้องต้นหอมก็บ่มีจ้ะทุกคน แม่หอมก็สิใส่ตั้งแต่ส่ำนี้เนาะจ้ะคันอันบอกให้ตาซื้อเลาซื้อบ่ถูกเลาไปซื้อต้นหอมฝรั่งมาให้แม่หอมแหมแม่หอมก็เลยบ่บอกเลา เราก็เลยได้ตั้งแต่บักเขือเคียบักเขือเคียน้อยเห็นบ่บักเขือเคียน้อย เราเคยซื้อซื้อมาให้อันแม่หอมต้มไอ้เอ้ยตำบักกอตำแครอทอิหยังก็ว่าไปเรามักเราซื้อมาให้นี่ ก็มีแตง แตงหน่วยนี่เกือบพอสามสิบเด้พี่น้องเกือบพอสามสิบคนเด้สามสิบคน คันแม่นเมืองไทยเฮาแม่นแม่นเฮ็ดผู้คนเฮ็ดบักแตงนี่แม่นรวยเนาะจ้ะเนาะร้อยกว่าเป็นร้อยร้อยร้อยกว่าบาท ก็ซ้ำหัวมันเนาะจ้ะทุกคนเนาะ เฮาอยู่เฮาอยู่ประเทศใดเฮาก็กินเงินประเทศนั้น <laughs> สัตว์บ่ได้สร้างเวียกสร้างงานหยังดอกจ้ะทุกคน <laughs> แม่หอมก็สิ มันสิยาวโพดเนาะจ้ะทุกคนเนาะเดี๋ยวแม่หอมขอ ล้างผักก่อนจ้ะ เบิ่งดูจ้ะแม่หอมลวกแล้วก็มีหมูสับวุ้นเส้นแล้วก็ ปลาปลาหมึกแล้วแม่หอมก็สิใส่ น้ำจิ้มเอ้ยบ่แม่นน้ำจิ้มพี่น้องน้ำยำลงไปเลยพี่น้องน้ำยำลงไปเลยเนาะจ้ะเนาะ อันบักพริกแม่หอมก็ตำบ่แหลกเด้จ้ะทุกคน <laughs> แม่หอมมักให้มันเป็นตอนจั่งซี้แหม เออ เฮ็ดหลายคักแน่จ้ะทุกคนหลายเด้นี่ว่าบ่หลายบ่แม่นเด้นี่หลายเด้นี่ ยำรวมมิตรจ้ะพี่น้องยำรวมมิตร บู๊ยเบิ่งนะอันนี้แม่หอมก็สิใส่ หอมหัวแดงแล้วก็มะเขือเทศลงไปเนาะจ้ะเนาะใส่ลงไปเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่มีต้นหอมผักชีแค่นั้นล่ะจ้ะทุกคนมีแบบใดเฮาก็กินแบบนั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาอย่าไปเรื่องมากเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเรื่องมากบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้องมันไปไสมันก็ไปยาก พู้นล่ะมึงเนี่ย คันแม่นมีต้นหอมใส่มันปลูกได้คือจั่งอั่น นั่นก็สิไคอยู่ดอกจ้ะทุกคนเบิ่งแม่หอมขอซิมแหน่เด้อจ้ะเด้อแม่หอมขอซิมจักหน่อยนะจ้ะเนาะ อืม เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด มาเด้อมาเด้อผู้ใดเฮ็ดงานเมื่อยๆมากินยำกับแม่หอมเด้อ อืม เปรี้ยวนำ เปรี้ยวนำหวานตามแล้วก็เค็มมาทีหลังพี่น้องอย่ากินเค็มหลายกินเค็มหลายมันสิเป็นอันอื่นเนาะ เบิ่งดูบาดนี้มาแม่หอมสิพามา อู้เป็นตาแซ่บคักแน่จ้ะทุกคน มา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  เบิ่งแหน่พู้นน่ะ อู้ยเบิ่งแหน่พู้นน่ะ หม้อบักใหญ่บักเตอพี่น้อง อลังการงานสร้าง กินคนเดียวเด้เนี่ย เออเบิ่งแหน่พู้นน่ะ โอ้พู้นแม่จ้ะทุกคน อืมเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ โอ้ยตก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  เอาไว้นี่ซะก่อนเนาะจ้ะทุกคนเนาะเฮาจังค่อยล้าง อ่าทุกโทษคือซะ เป็นมะลือตื้อเท่าแต่พี่น้อง <laughs> สิละอากาศมันหนาวมันเลยเป็นมะลือทื่อเท่าจ้ะทุกคน อืม มึงนะ ยำ อร่อยอร่อยจ้ะพี่น้องมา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 ทุกคนมาจ้ะทุกคน ยำรวมมิตรปลาหมึกลูกชิ้นเต้าหู้วุ้นเส้นหมูสับ ไล่ไปเบิดเนาะจ้ะทุกคนเนาะเบิ่งแหน่ เป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้องเป็นตาแซ่บแล้วก็มีผักแกล้มเนาะจ้ะเนาะ สลัด หัวหอมสลัด แล้วก็กะหล่ำพี่น้อง กะหล่ำแช่น้ำเย็นๆไว้กรอบกรอบพี่น้องมามาแซ่บๆกับแม่หอมแม่หอมเอ่อเดี๋ยวแม่หอมขอ ถ่ายเป็นรูปนิ่งกัน <laughs> โอเคจ้ะเดี๋ยวแม่หอมมามา มาจ้ะทุกคน แม่หอมสิพามากิน ยำ ยำรวมมิตรจ้ะพี่น้องยำรวมมิตร อืม กับสลัด อยากมีสะระแหน่เนาะพี่น้องเนาะแม่หอมบ่ได้ไปร้านไทยพี่น้อง อืม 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 อากาศมืดๆครึมๆพี่น้องเป็นตามายุ่มมาย่วยซะ เป็นตาบ่ส่วงนะพี่น้องเป็นคืออิหยังอยู่ในตาเราบ่เซาแหม แม่หอมกินยาภูมิแพ้ซุมื้อเด้ทุกคน อยู่ในบ้านก็ต้องได้ต้องหาความ ต้องใส่เสื้อหนาๆใส่จั่งซี้พี่น้องถ้าแม่นสมมุติว่าถ้าแม่หอมบ่ใส่จั่งซี้แม่หอมก็ต้องได้ใส่เสื้อกันหนาวใส่เสื้อในบ้านน่ะจ้ะทุกคนแม่หอมก็เลยเลือกแบบใส่แบบนี้เอา
Holde seg opp mot hverandre og sette sammen de øvrige bevisene. Så det er helt klart at dette er for dette punktet i tiltalen det viktigste for, for tiltaleparten.
มันอุ่นกว่ากันเสื้อตัวนี้มันอุ่นกว่ากันพี่น้อง
Retten må jo selvsagt da også legge tilsvarende vekt på det. Så det er, det er på mange måter han, hans, hans forklaring er hans viktigste bevis, hans viktigste bidrag til sin egen sak. Det er den måten han kan gi
อืม
retten et alternativt hendelsesforløp til det som
อืม
retten tilbyr.
หัวหอมพี่น้อง ใส่หัวหอมอยู่นี่แล้วยังมากินใส่กับอยู่เด้อ กรอบกรอบใส่น้ำส้มน้ำเกลือ
Et retorisk poeng. Altså det er et poeng
เบกกิ้งโซดา
om han faktisk har hatt muligheten til å slette bevis, og, og, og så kan retorikken hans etterpå si: Hvorfor gjorde jeg ikke det hvis jeg tenkte at det var noe som kunne felle meg for noe straffbart? Eh, kanskje, kanskje ikke taktisk å spille det ut såpass tidlig, kanskje heller vente til han forsvarer slutter å skrive, det har han sikkert en plan for, men, men jeg, jeg tror det er et poeng faktisk at hvis retten sitter med bevis som har mot seg, så gjør han da ikke, eh, ikke noe for å slette det og, og, og fjerne beviset mot seg, og det, han har jo rett, han hadde muligheten til å gjøre det, og han gjorde det ikke, og retten vurderer
อืม อืม กะหล่ำ แล้วเรากินบ่เบิดเราก็
Skal ikke foregripe tingrettens gang, vi skal følge
เอามาผัด
saken i mange uker til Takk til deg så langt. Nå har Marius
ผัดกินกับข้าวต้ม
startet sin forklaring igjen, som du og noen av oss i pressen får lov til å gå inn og følge.
นี่เต้าหู้เด้อเนี่ยจ้ะทุกคน
Marius Borg Høiby, det var spenning knyttet til om han i det hele tatt kom til å forklare seg i dag. Nå forklarer han seg rikelig, og aktørene i saken har anledning til å stille ham spørsmål nå, og det er det som foregår her i Oslo tingrett.
อืม อื ม แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ อืม
I dag er det ett år siden masseskytingen i Örebro i Sverige. Fjerde februar i fjor ble to personer drept i en skyteepisode på en leirskole i Örebro. Det er den verste masseskytingen i Sverige.
อื ม
Norden markerer årsdagen for
แม่หอมอัดคลิปแม่หอมเลยอัดยาวๆนะจ๊ะเนาะ
Slotts ytre borg. Nå i Korrespondent Joakim Reigstad, verste masseskytingen i Sverige noensinne.
แม่หอมก็อัดยาวแทบทุกคลิปเลยค่ะยี่สิบนาทีขึ้นไปเนาะจ้ะเนาะ
Det var cirka litt
แต่ว่า
halv ett
อันยายจันหอมนอร์เวย์แม่หอมกับผ่านแล้วนะจ๊ะทุกคนแม่หอมก็เลย
den
แต่ว่าแม่จันหอมนอร์เวย์น่ะแม่หอมกำลังเก็บ
Magnus Risberga.
กระเบื้องจ้ะทุกคน
Han
เก็บมาประมาณ
med flere våpen med seg.
สามเดือนแล้วล่ะบ่ถึงบ่พี่น้องสองเดือนกว่าสามเดือนเนาะ
På skolen.
ว่าแม่หอมได้ดักกิโลน่ะแม่หอม
Åtte minutter senere
ไลฟ์สดอยู่ที่
politipatruljen på
เดือนหนึ่งกับอีกสิบสี่มื้อเนาะจ้ะเนาะแม่หอมก็ได้หลักกิโลเนาะจ้ะเนาะบัดนี้แม่หอมก็เลยมาติดกระเบื้อง
Liv, men at det også lå ti elever ved skolen døde tilbake i gangene.
แม่หอมก็เลยว่าท่านได้
Verste masseskytingen i Sverige
ผ่านกระเบื้องพี่น้องแม่หอมผ่านแต่หลักกิโลผ่านแต่โดนแล้วก็แต่ก่อนปีใหม่
Behring Breivik sine gjerninger på Utøya i to tusen og elleve i hele
คลิปนี้ก็ทำนี้นะจ๊ะทุกคนเนาะ
stor oppmerksomhet
แม่หอมฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจให้แม่หอมเลยเด้อจ้ะเด้อ
svenske kongeparet
แม่หอมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแหละจ้ะผู้ใดที่
og vise sin støtte til
เก็บหลักกิโลกำลังไลฟ์สดหรือว่า
Og som du sier, Reistad, gjerningsmannen
หรือว่าเก็บเหรียญ
de
พี่น้องให้
snart en
แม่หอมให้ใจทุกคนพี่น้องแม่หอมให้ใจทุกคนทางลังเทื่อแม่หอมก็ลงเวลาให้แต่ลงเวลาปุ๊บ
Det store spørsmålet mange
คอมเมนต์เฮาสิบ่ใครติดพี่น้องคันว่าเฮาเฮาลงเวลาทุกทุกทุกอันทุกอันจังซี้
til å
เฮาสิไปคอมเมนต์มันมันคอมเมนต์บ่ได้จ้ะพี่น้องหาลางคนแม่หอมก็ลงเวลาให้หาลางคนแม่หอมก็บ่ลงเวลาเนาะจ้ะเนาะแต่แม่หอมก็ให้ใจทุกคนเป็นกำลังใจทุกทุกคนเนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้อง
Som lå bak,
อืม
noen form for hat
ถ้าผู้ใดเข้ามาหาแม่หอมแม่หอม
lignende. Mange har jo lurt på om dette her kunne stemme, i og med at mange av ofrene
สิคิดว่า
annen
ในกลุ่มของเฮาเลยพี่น้องเฮาให้ใจซึ่งกันและกันเบิดเลยแม่หอมแม่หอมสิบ่
hans
แต่แม่หอมก็คอมเมนต์บ่คอมเมนต์หลายเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแม่หอมคอมเมนต์ไปแม่หอมอ่านหนังสือบ่ได้พี่น้องแม่หอมก็อ่านหนังสือบ่ได้แล้วก็แม่หอมก็เขียนบ่ออกแม่หอมคอมเมนต์ไปเว้าใส่ไมค์ไปจักสิถูกหรือว่าสิผิดค่ะแม่นผิดก็แม่หอมก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อถ้ามันถูกแม่หอมก็ถือซะว่าเออโอเคหมู่เจ้าอ่านได้ <coughs> ถ้าแม่นแม่หอมคอมเมนต์ไปถูกก็แสดงว่าหมู่เจ้าอ่านได้หมู่เจ้าเก่งแต่แม่หอมนี่ก็คืออ่านบ่ได้เขียนบ่ออกแม่หอมก็เว้าใส่ไมค์ไปทุกอันเนาะจ้ะเนาะแม่หอมแต่ว่าแม่หอมก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันทุกทุกบ้านที่เขามาหาแม่หอมแต่สิให้แม่หอมเข้าไปหานั่นแม่หอมเข้าไปหาบ่เป็นจ้ะพี่น้องถ้าถ้าผู้ใดถ้าเอาถ้าเอา เอฟ ซี มาแม่หอมก็นำบ่หาบ่พ้อคือเก่าพี่น้องพี่น้อง ถ้าแม่หอมถ้าเอา เอฟ ซี มาหาแม่หอมแม่หอมสินำหาแม่หอมก็ไปตอบคอมเมนต์บ่ได้แม่หอมก็สิติดตามบ่ได้เด้อจ้ะเด้อถ้า เอ่อเอาตัวจริงมา ต่อไปจั่งเป็น เอฟ ซี นั่นก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะแม่หอมก็เอา เอฟ ซี ไปหาหมู่คือกันเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนขอให้โชคดีเด้อจ้ะเด้อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะเฮาครีเอเตอร์คือกัน โชคดีจ้ะทุกคนบ๊ายบายจ้ะทุกคน